ล่าสุดเห็นแบบว่าเพื่อนเสียหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่น้องเพื่อน
เป็นน้องเพื่อน
ใช่ค่ะ
เราสนิทกันมากไหม
สนิทมากเราก็แบบ เราก็มีโอกาสได้ไปงานวันหนึ่งเพราะว่าเรามีงานทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้กำลังใจตลอดเพราะว่าเขาร้องไห้ตลอดเลยอะเป็นน้องแท้ๆของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้เจอน้องคนนี้ไม่ได้บ่อยนะแต่ว่าเราก็เห็นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะพอเราเห็นว่าเขาแบบเพราะปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แบบ เศร้าอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่หัวเราะอยู่ตลอดอะพอเรามาเจอ moment ที่เขาแบบ เขาเสียใจเขาแบบผิดหวังมากๆอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกแบบ
จริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ความผูกพันของเรามีเยอะไหมครับพี่กับน้อง
ห่วง ถามว่ามีไหมก็มีนะคะเพราะเราจะรับรู้เรื่องราวของน้องคนนี้จากเพื่อนเราตลอดเขาจะมาเล่าให้ฟังเฮ้ยน้องเป็นอย่างงี้ๆๆๆนะอาจจะเคยมีปัญหากันกับน้องอย่างงี้ๆๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้เราก็รับรู้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราก็สื่อสารแบบคุยกับเพื่อนแบบตลอดอัปเดตอาการตลอด
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วล่าสุดเห็นเหมือนแบบว่ากลับมาเล่นแบบว่าลอตเตอรี่แล้วพี่พันธุ์ก่อนหน้านี้ก็คือเคยถูกเออแล้วล่าสุดนี้คือเล่นแล้วถูกบ้างไหมครับพี่
ค่ะ ก็งวดที่ผ่านมามั้ง ถูกไปถูกไปค่ะ
กี่ใบครับพี่
อ๋อประมาณ7ใบอะไรประมาณนี้ค่ะ <chuckles> ก็คือมันเป็นเลขของรถพอดีว่ารถไปโดนเฉี่ยวเราก็เลยซื้อเลขรถเรามันก็ดันถูก
7 ใบเออแล้ว อืม จริงๆอะตอนนั้นที่ซื้อเราหวังที่จะต้องถูกถูกถูกไหม
หวังทุกเลขค่ะหวังถูกทุกเลข
<chuckles> เออ
อย่างงี้งวดหนึ่งลงทุนเยอะไหมครับ
<laughs> น่าจะประมาณ10กว่าใบ
เฮ้ย
ก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
เยอะนะเพราะว่าเป็นคนแบบเอ้ยเลขนี้ก็ชอบเลขนี้ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อกลับบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เยอะอะ
อืม
ก็คือพอถูกมาก็พอๆกันนะพอดีที่เสียไป
แล้ว
<laughs>
มีใครไม่ห้ามเลยใช่ไหมแม่ห้ามอะไร
แม่ก็ชอบ
แม่ก็ชอบ
แม่ก็ชอบคือแบบชอบทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออ ต่างคนก็ต่างสนับสนุนกัน
ใช่
เราเคยถูกรางวัลใหญ่ๆบ้างไหมครับใหญ่สุดอะไรเอ่ย
รางวัล3ตัวเอง
อุ้ยตามตัวก็ใหญ่อยู่นะ
เยอะ
แต่หลายใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่เคยถูกรางวัลที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนเขาไม่เคย ก็เลยเหมือนกับว่า
ถูกบ่อยถูกบ่อยขนาดนี้มีใครแบบแอบมากระซิบถามเลขกับพี่พัดบ้างไหมเออ
โอ้เยอะมากเลยค่ะพี่ตอนนี้คือบางทีก็มีแบบ inbox มาถามส่วนตัวอะไรเงี้ยพี่พันธุ์เลขนี้เลขเด็ดเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
อา แต่ล่าสุดมีน้องอีกคนที่รู้จักกันเขากระซิบเขาบอกว่าเขาได้เลขมาจากพี่พันธุ์แล้วเขาถูกจริงๆด้วย
จริงเหรอใครอ่ะ
ใช่ เนี่ยไม่บอก <chuckles>
บางทีเขาก็แบบเล่นเล่นอายุพันบ้างหรือว่าเล่นเล่นเดือนเกิดปีเกิดอย่างงวดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแฟนคลับถูกเลขวันเกิดเดือนเกิดเงี้ย59อะไรเงี้ยเขาก็เอาไปตีของเขาจนเขาถูกกันจนได้อย่างเงี้ยค่ะเออ
อา เออ แต่งวดล่าสุดที่จะถึงนี้ พี่มีเลขยังครับ
มีในใจหรือยัง
<chuckles> มีในใจยังครับพี่
มันเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> มีแต่เป็นเลขอั้นนั้นเลย
<chuckles> อ๋อ
แล้วลงโพสต์ก็ลงโพสต์บอกแฟนๆบ้างหรือยัง
เออ
ไม่ได้ลงโพสต์เลยค่ะเพราะแบบเวลาโพสต์ไปเราก็ไม่ถูกเราก็อยากจะให้เขาได้กันเนอะอยากจะให้เขาถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีเลขในใจอ่ะมี
มีกลัวกลัวมันเคลื่อนเหรอครับหรือว่าไง
ไม่กลัวมันไม่เคลื่อนไม่กลัวมันเคลื่อนกลัวมันไม่ถูก
<chuckles> กลัวกลัวคนมาต่อว่าถ้าไม่ถูกใช่ไหมคะ
แต่ก็ยังชอบเลขเดิมๆที่เคยลงไปนั่นแหละค่ะก็ยังตามเลขนั้นอยู่
อา
อ๋อหมายถึงว่าต้องคอยตามเลขรถเลขทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้ถ้าที่เคยเห็นแบบนั้น
อืม ใช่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 
อาโอเคสุดท้ายเห็นว่ามีผลงานกำลังจะปล่อยออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ เพลงใหม่ของพันธุ์น่าจะปล่อยประมาณปลายปีเนี้ยค่ะก็ MV เนี่ย ตอนนี้กำลังหานักแสดงอยู่
อืม
แต่ว่าเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คาดหวังว่ามันต้องเปรี้ยงกว่าเพลงแรกไหมคะเก็บซ่อนต้องเปรี้ยงกว่า
มันก็ยากบอกตรงๆว่าพันว่ามันก็ยากเพราะว่าเก็บซ่อนเนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากแล้วก็แบบมาไวอะค่ะคือเราก็แบบดีใจมากตกใจเหมือนกันว่าอุ๊ยทำไมเพลงนี้มาเร็วมากอะไรเงี้ยจะให้เพลงต่อไปเนี่ยแบบ ขนาดเก็บซ่อนไหมพันว่า ก็จริงๆใจอะอยากให้ถึงแต่ว่า ถามว่าน้อยหน้าไหมก็ไม่น้อยหน้านะเอออยากให้ลองฟังได้
อืม แล้ว อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ